ตัวอย่างที่หนึ่งนะก็จะเป็นจงหาปริมาตรที่เกิดจากการหมุนบริเวณที่ปิดล้อมด้วยกราฟ y เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ และ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบ x กำลังสอง รอบเส้นตรงต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง x เท่ากับ สอง หนึ่งจุดสอง x เท่ากับลบสอง ทีนี้คุณได้เรียนไปแล้วว่าเรื่องรัศมีการหมุนน่ะมันนับจากแกนหมุน ถ้ามันอยู่ฝั่งขวาหรือมันอยู่ข้างบน คุณจะเอาแกนหมุนขึ้นก่อนแล้วลบกับตัว x หรือตัว y ก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้คุณยังไม่เห็นรูปเลยว่ามันอยู่ตรงไหน ผมจะวาดรูปก่อนนะ อันดับแรกจัดสมการให้เป็นก่อน ผมต้องมานั่งสอนจัดสมการใหม่เลย ไอ้รูปพาราโบลาเนี่ย เอช เค เนี่ยจัดยังไง ผมสอนจัดสมการก่อนเลยนะ ทบทวนนะ y เท่ากับเอ่อ x กำลังสองนะ ลบ สอง เอ็กซ์ คุณมีหลักการจัดสมการเสมอนะ ผมก็มี คุณต้องมานั่งทำเหมือนสมัยม.ต้นเลยเนี่ย หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หลักการจัดของผม เอาตัวกลางหารสองนะ นี่ และลบหลังกำลังสอง สองหารสองได้แล้วหนึ่งผมได้แล้วเนี่ย x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่งกำลังสอง การจัดจะเป็นอย่างนี้เสมอนะ ผมยกตัวอย่างนะให้ผมลบนะ เช่นนะ เช่นคุณจะจัดว่า x กำลังสองบวก อะไรดี หก เอ็กซ์ เงี้ย คุณจะจัดยังไง หลักการก็คือ หกหารสองเหลืออะไร สาม นี่ ตรงนี้ไม่เอาละ ก็เป็น x บวกสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วย สามกำลังสอง อันนี้คือเก้าแหละ คุณก็เขียนเก้าไปก็ได้ถ้าคุณทำคล่องแล้ว โอเคนะ หรือ x กำลังสอง อะไรดี ลบ ห้า เอ็กซ์ อ่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้บ้าง จัดยังไง ก็เป็น ห้าส่วนสอง คุณก็ใส่ไปดิ เครื่องหมายตรงนี้จะตามกัน ลบ ห้าส่วนสอง กำลังสอง ส่วนเครื่องหมายตัวหลังเนี่ย จะเป็นลบเสมอ เหมือนลบหลังกำลังสองอ่ะ เหมือนกับลบ ห้าส่วนสอง กำลังสอง ถ้าคุณทำคล่องแล้ว ไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะเป็น ยี่สิบห้าส่วนสี่ทันที แล้วที่เหลือคุณจะไปย้ายยังไงก็แล้วแต่เรื่องของคุณเลย เนี่ยมันก็ต้องย้ายมาฝั่งนี้นู่นนั้น จัดแบบนี้ให้ได้ก่อน ผมลบนะ ไปดูเอา นี่ นี่คือเอาสองก็คือหารสองซะได้หนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งแล้ว ผมเอาหนึ่งเนี่ย มาไว้ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอะไร y บวกหนึ่งเท่ากับ x ลบหนึ่งยกกำลังสอง ถ้าคุณยังจำได้ เรื่องภาคตากรวยสมัยมอะไรมสี่โอ้นานแล้วเนี่ยมันก็ไม่นานหรอกนิดเดียว แต่ลืมหมดทุกอย่าง จุด เอช เค คืออะไร x ลบ h y ลบ k ก็คือจุดหนึ่งลบหนึ่งตัวนี้แหละเป็นจุดเปลี่ยนฟังก์ชัน ความหมายคือว่า x ลบ h y ลบ k x ลบหนึ่งส่วน y เครื่องหมายมันจะสลับกันอะไอ้ลบหนึ่งตัวเนี้ยผมเป็นหนึ่งไอ้บวกตัวเนี้ยผมมาเป็นลบเสมอนะใครก็ได้ไปดูเรื่องพาราโบลาทบทวนเอา เนี่ยแหละ ผมรู้ละหน้าตาแบบนี้อีกรูปหนึ่ง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบ x กำลังสอง ผมเปลี่ยนรูปนิดนึงเปลี่ยนรูป ไอ้ตัวเนี้ยลบ x กำลังสองมันอยู่นี่ผมไม่ค่อยชอบที่หน้ามันเท่าไหร่เอาลบคูณตลอดจะได้เป็นละ ลบ y เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ บวก x กำลังสอง นี่ และการจัดยังไงคุณก็เอามาจัดเหมือนปกติเลยเพราะฉะนั้น ลบ y เนี่ยมันเท่ากับอะไร x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับตัวกลางหารสองเหมือนเดิมทุกประการเลย ลบหนึ่งกำลังสอง ตรงนี้ก็คือหนึ่งนั่นแหละ เสร็จแล้วเอาหนึ่งเนี่ยมาฝั่งนี้เพราะฉะนั้น ลบ y บวกหนึ่งเนี่ยจะเท่ากับ x ลบหนึ่งกำลังสอง จุด เอช เค มันจะแตกต่างจากเมื่อกี้นิดนึงตามปกติแล้วหน้า y ต้องไม่มีลบ ผมจะดึงลบออก ดึงลบออกมา เท่ากับ x ลบหนึ่งกำลังสองมันต้องเป็นอย่างนี้ ไปทบทวนพาราโบลานะถ้าว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปพาราโบลาพวกนี้ให้หมด จุด เอช เค คืออะไร หนึ่ง หนึ่ง เครื่องหมายมันจะสลับกันนะ x เนี่ย x ลบ h y ลบ k หนึ่ง หนึ่ง คุณได้รูปแล้วไอ้รูปแรกอ่ะผมวงไว้ก่อนเลยเนี่ยตัวนี้ ไอ้รูปแรกคือตัวนี้ นี่คือพาราโบลาหงาย ไอ้นี่คือพาราโบลาคว่ำเพราะเป็นลบ ต่อไปวาดรูปนะ อ่ะรูปแรกก่อน x y รูปแรกก็คือว่าจุด เอช เค มันอยู่ที่หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่งอยู่นี่จุดนี้ เป็นพาราโบลาหงาย หงายเข้าไปดิเนี่ยหงายเข้าไป หงายเข้าไป เนี่ยแล้วผมรู้ได้ไงมันตัดศูนย์พอดี คุณลองเอา เอ่ออะไรอะศูนย์เข้าไปใส่ดิอ่ะเอา x เป็นศูนย์เข้าไปใส่ในสมการเนี้ย มันจะตัดที่จุดศูนย์ ศูนย์พอดีเลยเนี่ยสมการแรกเนี่ยหรือสมการนี้ก็ได้อะสมการเริ่มต้นเนี่ย x เป็นศูนย์ y ก็จะเป็นศูนย์มันตัดพอดีเลย นี่คือรูป y เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x กับอีกรูปหนึ่ง คือจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนฟังก์ชันมันคืออะไรจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอ่ะผมขึ้นมาอีกหนึ่งอยู่นี่ และเป็นรูปคว่ำ เป็นรูปคว่ำ ตัวนี้ นี่คือรูป y เท่ากับ สอง x ลบ x กำลังสองหน้าตาเป็นนี้ พื้นที่ปิดล้อมนี่เขาต้องการพื้นที่ตรงนี้ การหมุนนะ ผมขี้เกียจที่จะมานั่งแสดงวิธีให้ดูว่าอินทิเกรตยังไง ประเด็นว่าคุณตั้งสมการถูกหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอเคเขาให้หมุนรอบเส้นละ x เท่ากับสอง x หนึ่ง สองอ้าวเส้นนี้นี่พอดีเลยเนี่ย นี่ นี่คือ x เท่ากับสอง โอเคนะ ผมบอกเลยรอบ x เท่ากับสองนี่ สมการคืออะไร รูป พื้นที่เนี่ยอยู่ทางซ้ายแกนหมุนอยู่ทางขวาของรูปผมต้องเอาแกนหมุนตั้ง ประเด็นว่าผมสร้างแถบขึ้นมาก่อน แถบผมตั้งฉากกับแกน x ความหมายคือผมกำลังเทียบ x โอเคนะ v สอง พาย ที่ผมขึ้นสองพายเพราะว่าแถบที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยขนานแกนหมุน อินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงสอง รู้ได้ไงว่าศูนย์ถึงสองคุณไปหาจุดตัดนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยจับเข้ากันคุณก็จะเห็นแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยไอสองรูปเนี้ย อ่ะผมหาให้ดูก็ได้ลบ สอง x เท่ากับ สอง x ลบ x กำลังสองเอามาฝั่งนี้ สอง x กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับศูนย์ดึงออก สอง x กับ x ลบสองเท่ากับศูนย์อันนี้มันทิ้งไปเลย x เท่ากับศูนย์กับสองนี่คือจุดตัดของมัน โอเคนะ กลับมาที่นี่ถามว่ารัศมีการหมุนคืออะไร นี่คือยาวสอง คุณต้องดูแถบนะนี่สองแต่ถ้านับจากแกน y ถึงแถบคุณก็คือ x มันก็เลยเป็นสองลบ x จากนั้นคุณก็เอารูปบนลบรูปล่างก็คือ สอง x ลบ x กำลังสองนี่รูปบน ลบรูปล่างคือ x กำลังสองลบ สอง x ปิดวงเล็บไป dx เขียนให้มันงามๆหน่อยอะงามๆหน่อยเป็นไรสองพายอินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงสอง อันนี้เป็นสองลบ x ตัวนี้ก็ สอง x ลบ x กำลังสองลบ x กำลังสองบวก สอง x ตัวนี้ dx ก็จัดให้อีกบรรทัดหนึ่งอะที่เหลือไปอินทิเกรตเอาเองแล้วกันศูนย์ถึงสอง สองลบ x อะไร สี่ x ลบ x เอ่อลบ สอง x กำลังสอง dx ที่เหลือคุณไปคูณไปอินทิเกรตอะไรนะตามลำบากเลย แค่กระจายเข้าไปแล้วอินทิเกรตรายตัวแล้วก็แทนค่าแล้วแต่ ต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะทำไอ้รอบ x เท่ากับลบสองให้ดู เดี๋ยวผมลบนี้ไปก่อน ต่อไปนะผมจะหมุนนะ รอบ x เท่ากับลบสองบ้าง นี่ ไอ้ x เท่ากับสองเนี่ยเอาออกเอาออกเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงเนี่ยตัวนี้เอาออกเอาออก x เท่ากับลบสองก็วัดไปลบหนึ่งลบสองอยู่นี่ สร้างแกนขึ้นมา ปุ๊บนี่คือ x เท่ากับลบสอง โอเคอันนี้อยู่ทางซ้าย ไม่มีปัญหาแล้ว v คืออะไร v เท่ากับสองพาย ที่พอไหมเนี่ยยังไม่พออีกอ่ะ v เท่ากับสองพายอินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง b a ขอโทษ a คุณรู้แล้วตั้งแต่สองถึงศูนย์ถึงสอง รัศมีนี่มันลากมานี่นี่ถึงนี่ ไม่ต้องไปตกใจมันเดี๋ยวก็โอ้โหมันอยู่ตรงนี้แล้วทำไงอ่ะคุณก็เอา แกนหมุนเนี่ยตั้งดูดิเนี่ยเนี่ย x ลบลบสองก็เป็น x บวกสองแค่นั้นเอง x ลบลบสองเขียนเต็มไว้ดูเลยก็ได้นะมันอยู่ทางซ้ายอยู่แล้ว แล้วก็เอาบนลบล่างเหมือนเดิมก็คือ x สอง x ลบ x กำลังสองลบกับ x กำลังสองลบ สอง x dx แล้วก็จับรูปมาทีนี้ผมขี้เกียจกระจายให้ดูแล้วไอ้นี่คือ x บวกสองนั่นเองคือรัศมีการหมุน แล้วก็ลบมาได้อะไรเนี่ย สี่ x ลบ สอง x กำลังสอง dx คุณก็ไปอินทิเกรตเอาตามลำบากเลยเต็มที่แค่แค่นี้จบละ